เอาละครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาทำเกม Cat Pop กันนะครับจำได้ใช่ไหมครับว่าเหตุการณ์หนึ่งที่ประเทศไทยเนี่ย คนไทยแห่กันไปคลิกเกมเว็บหนึ่งนะครับ เป็นเกมง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเมื่อคลิกก็จะนับคะแนนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาคะแนนของแต่ละคนที่คลิกไปเนี่ยมารวมกันเเป็นคะแนนประจำประเทศอ่า เอาละครับ แต่ว่าอันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะครับ ก็คือทำแค่ในเครื่องคอมของเราเฉยๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายคร่าวๆนะครับ เมื่อ ตัวละครเราถูกคลิกเนี่ย ตัวการ์ตูนถูกคลิกนะครับ มันก็จะแสดงท่าทางแล้วก็นับคะแนนให้ เห็นไหมฮะ อ่า นี่แหละครับ วิธีการง่ายเลยนะครับ แล้วตัวไดโนเสาร์หรือตัวละครของเราก็จะพูดคะแนนออกมาให้เราเห็นด้วยนะครับ เอาละ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มใหม่เลยนะฮะ โอเค พร้อมนะครับ วิธีเปลี่ยนตัวละครนะครับ ก็ตรงอยู่ด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็เป็นรูปแมวบวกนะครับ ครูขอไม่ทวนเนาะ ไปแบบรวดเร็วเลย เอาละครับ ทีนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวละครเนี่ย มันจะเป็นท่าเดียวอยู่ อ้าว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าเมื่อคลิกไปแล้วเนี่ย มันจะมีท่าอะไรบ้าง ถ้านักเรียนสังเกตตรงด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ คอสตูม เนี่ยแหละครับ คือท่าทางต่างๆ นักเรียนสามารถตกแต่งแก้ไขหรือเพิ่มท่าก็ได้นะครับ ตรงนี้นี่เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับ หรือนักเรียนจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เอาละ ทีนี้ครูจะใช้ท่า A กับท่า D นะครับ ท่าไดโนเสาร์ สี่ เอ กับ สี่ ดี ตรงนี้นะครับ ในการให้มันแสดงท่าทาง เอาละครับ กลับมาที่โค้ดนะครับ คลิกตรงซ้ายนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นักเรียนครับ จะสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์ก็คือการคลิกใช่ไหมครับ ที่ตัวละคร ฉะนั้นเราก็ต้องไปที่ เหตุการณ์นะครับ จากนั้นนะครับจะมีปุ่มหนึ่งที่เขียนว่าเมื่อตัวละครนี้ถูกคลิกหรือ when sprite clicked นะครับ หรืออ่าจากนั้นนะครับ เมื่อตัวละครถูกคลิกนะครับ เขาก็จะทำตามคำสั่งที่เราใส่เข้าไปเอาละครับ เรามาดูว่าคำสั่งที่เราเริ่มใส่มีอะไรบ้าง เอาง่ายๆเลยครับ ก็คือเมื่อคลิก ก็ให้เขาอ้าปาก อ่า เมื่อคลิกก็ให้เขาอ้าปาก ฉะนั้นสิ่งที่ต้องใช้ก็คือเปลี่ยนคอสตูมเป็นอย่างนี้ฮะ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกเป็น ท่า D ไดโนเสาร์ D เมื่อคลิกตัวละครเขานะครับ เขาก็จะอ้าปากแงบ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ยปัญหาของเราคืออะไรครับ เขาดันไม่งับคืนใช่ไหมครับ อ่า มันมีวิธีง่ายๆก็คือให้นักเรียนไปที่ควบคุมนะครับ จากนั้นก็ใส่รอ จากนั้นนะครับก็ไปที่รูปลักษณ์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่ เปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์ A เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเมื่อคลิกนะครับ เขาก็จะอ้าปาก หนึ่ง วิแล้วก็งับเหมือนเดิม เอาใหม่นะฮะ คลิก เห็นไหมฮะ อ่า ได้แล้วนะฮะ ใครไม่ทันก็ขอให้ stop นะครับ แล้วก็ค่อยๆทำตามนะครับ เอาละครับ เมื่อตอนนี้เนี่ยไดโนเสาร์เราอ้างับอ้างับแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ เอ่อ เริ่มทำเกมได้เลยนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือตัวแปร อ่า ตัวแปรคืออะไรนะครับ ตัวแปรเหมือนกับกล่องที่สามารถบรรจุค่าตัวเลขเข้าไปได้แบบไม่สิ้นสุดนะครับ อ่า อยู่ที่ว่าแล้วมันสามารถนะครับใส่ค่าตัวอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะจำเป็นค่านั้นเสมอนะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดค่าในตัวแปรได้นะครับ ให้นักเรียนนึกถึงเป็นเหมือนกับเป็นกระดานไวท์บอร์ดที่สามารถบวกเพิ่มลบนะค่าต่างๆ หรือเอาข้อความไปใส่ก็ยังได้นะครับ เอาละครับ ทีนี้ตัวแปรที่เราจะใช้นะครับ เราจะสร้างเองนะครับ ให้เราไปที่ตรงด้านซ้ายนะครับ สีส้มตรงนี้นะครับ ตัวแปร จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนสังเกตว่ามันจะมีปุ่มที่เขียนว่าสร้างตัวแปรนะครับ ก็คลิกเลย ทีนี้เขาจะให้กำหนดนะครับว่าไอ้ตัวแปรนี้เอาไปใช้กับตัวละครไหนบ้าง แล้วก็ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไม่แก้เนาะ จากนั้นครูจะตั้งชื่อตัวแปรนะครับ วิธีสร้างชื่อตัวแปรนะครับ ให้สร้างชื่อที่มันสื่อความหมายที่ชัดเจนและเข้าใจง่ายนะครับ อย่างตรงนี้นี่ครูจะตั้งให้ยาวหน่อยนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจด้วย จริงๆเนี่ยมันต้องสั้นกว่านี้นะฮะ ตัวแปร x ที่เก็บคะแนนนี้นะฮะ อ่า อย่างฝรั่งเขาจะตั้งนะครับ เขาอาจจะตั้งเป็น อ่า สกอร์นะครับ หรือ mark นะครับ แล้วก็ mark x mark y mark z นี้นะครับ หรือ mark in one mark in two อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง อ่า ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้รอเราไปเรียนขั้นสูง ตอนนี้เราตั้งชื่อง่ายๆนะครับ อ่า นักเรียนอาจจะตั้ง ตั้งชื่อว่าตัวเก็บคะแนนก็ได้ ตัวแปรเก็บคะแนนเฉยๆก็ได้สั้นๆ แต่อันนี้ครูขอตั้งให้มันยาวนิดนึงนะครับ อ่า ตกลง จะสังเกตเห็นว่านะครับ เมื่อเราสร้างปุ๊บเนี่ย ตรงด้านซ้ายจะมีติ๊กถูกแสดงคะแนนด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ อ่า สมมติครูจะใส่ไว้ละกันนะครับ ตัวแปร x ที่เก็บคะแนน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราสร้างตัวแปรเก็บคะแนนไว้ละ อ่า ครูก็จะมาใส่ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ ที่ตรงโค้ดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีใช้ อ่า วิธีใช้ทำอย่างไรนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นว่าตรงที่คำสั่งตัวแปรเดิมนะครับ เรายังไม่ไปไหนนะครับ มันจะมีคำสั่งหนึ่งที่เขียนว่าเปลี่ยนตัวแปรนะครับ ทีละหนึ่ง เปลี่ยนตัวแปรทีละหนึ่ง ทีนี้นักเรียนสังเกตดูฮะ อ่า เปลี่ยนตัวแปรตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวแปรที่เราสร้างใช่ไหมครับ เราก็คลิกตรงช่องตรงนี้นะฮะ เพื่อเปลี่ยนเป็นตัวแปร x ที่เก็บคะแนนนี้ อ่า ทีละหนึ่ง มันมีความหมายว่ายังไง ทีนี้ ทีนี้เขาแปลแบบอาจจะงงนิดนึงครับ สิ่งที่เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเมื่อใดก็ตามนะครับ มันมาถึงโค้ดมาถึงบรรทัดนี้นะครับ จะมีการเพิ่มค่าให้ทีละหนึ่ง อ่า แต่ทีนี้เนี่ย เราจะใช้คำสั่งนี้ ก็ได้นะฮะแต่จะมีอีกคำสั่งหนึ่งเดี๋ยวครูจะไป ที่หลังนะครับเดี๋ยวจะบอกที่หลังเอาละครับตอนนี้เนี่ยเราใช้คำสั่งสำเร็จให้เขาก่อนนะฮะทีนี้ตัวแปรเมื่อเราคลิกนะครับตัวแปรจะเพิ่มทีละหนึ่งอ่า นักเรียนนะครับเดี๋ยวดูคำสั่งตัวอย่างนะครับดูจากตรงผลเนี่ยนะครับที่แสดงบนหัวของไดโนเสาร์นะครับเมื่อคลิกปุ๊บนะครับ อ่าก็จะบวกคะแนนอ่าทีนี้คะแนนมันบวกช้าใช่ไหมครับเราอยากให้บวกเร็วๆเราก็เลื่อนคำสั่งมาไว้ด้านบนๆทีนี้เมื่อคลิกเขาก็จะนับคะแนนไปก่อนนี่เห็นไหมฮะอ่า ก็อยู่ที่เราลำดับคำสั่งด้วยนะครับว่าเราลำดับได้มากน้อยแค่ไหนทีนี้ไอ้ตรง ช่วงหน่วงเวลานะครับควรจะตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่าไม่ต้องหน่วงมากนะครับคลิกเร็วๆได้เลยเห็นไหมฮะอ่าทีนี้นะฮะเราก็จะได้ตัวไดโนเสาร์ที่คลิกแล้วก็นับคะแนนอ่าจริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มความ advance เข้าไปนะครับอ่า advance เข้าไป ยังไงนะครับก็คือเราจะให้ไดโนเสาร์เนี่ย พูด คะแนนออกมาด้วยนะครับอ่าถ้าใครจำได้พูดอยู่ตรงไหนนะครับตรงรูปลักษณ์ซ้ายซ้ายบนนี้นะครับสีม่วงจากนั้นก็ ให้เอาคำพูดนะครับ สองวิ ตรง อ่า ตรงหลังจากเพิ่มคะแนนไปแล้วกันเอาเอาเอาไว้หลังสุดเลยก็ได้ฮะไว้หลังสุดเลยก็ได้จากนั้นนะครับ นักเรียนสังเกตว่าไอ้ตรงบล็อกคำว่าพูดเนี่ยมันสามารถเอา กลมๆของตัวแปรเนี่ยก็คือค่าของตัวแปรเนี่ย ไปพูดแทนได้ฮะ ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามนะครับที่ตัวแปรเนี่ยมีค่าใดๆก็ตามนะครับเช่นตอนนี้มีสิบหกใช่ไหมครับเมื่อคลิกปุ๊บ ก็จะเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมครับเขาก็จะพูด สิบเจ็ดนะครับที่อยู่ในตัวแปรเนี่ยออกมาสองวิลองดูนะฮะครบ เห็นไหมฮะอ่า นักเรียนก็สามารถ เอามาเป็นตัวแสดงผลได้นั่นเองนะครับไอตัวกลมๆเนี่ยเอาละครับทีนี้เนี่ยรู้สึกว่า มันจะพูดช้าไปใช่ไหมครับ ควรจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเอาออก ไม่ทันใจวัยรุ่นอ่าเอาเป็นพูดเฉยๆนะครับเสร็จแล้วก็ หลังจากที่เราบวกคะแนนไปแล้วดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเห็นไหมฮะเขาก็จะพูดค้างตลอดเวลาโอเคนะ จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ ตัวนับคะแนนตัวแสดงผลคะแนนแล้วเนี่ยจริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ครูจะให้มัน advance ขึ้นครูจะให้มันมีเสียงด้วยอ้าวทำยังไงดี วิธีนะครับให้นักเรียนไปที่ เสียงตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่ามันจะมีเล่นเสียงป๊อป ตรงนี้นะฮะ อ่าครูก็จะ เอาไปใส่หลังจาก มันอ้าปากแล้วกันนะครับฉะนั้นเมื่อคลิกปุ๊บนับคะแนนมีเสียงป๊อปอ่าแล้วก็งับดูนะครับว่าเกิดขึ้นตามที่เราต้องการไหม เห็นไหมครับ อ่าเมื่อใดก็ตามที่เราคลิกตัวละครนะมันก็จะนับคะแนนเพิ่มไปเรื่อยๆ เป็นไงง่ายไหมครับเออ อ่าทีนี้เราก็จะได้เกม Cat Pop ที่เราต้องการแล้วนะครับอ้อแถมให้อีกนิดนึงตรงที่ว่าเสียงนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้สังเกตเห็นไหมครับว่าเราสามารถบันทึกเองก็ได้นะ บันทึกเสียงเข้าไปเองก็ได้ หรือเราจะเพิ่มเสียงที่มีให้อยู่แล้วนะครับ จากตรงเสียงนะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ อ่าเนี่ยฮะเพิ่มเสียง หรือว่าเราจะหาเสียงก็ได้นะฮะอ่าพวกสัตว์พวกแมว พวกแกะอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ได้หมดนะครับ อย่างอ่า duck เราจะใช้เสียง duck ก็ได้นะครับ เปลี่ยน จากป๊อปเป็น duck อ่า เห็นไหมฮะอ่า แค่นี้เองนะฮะ วันนี้อ๋อก็หวังว่านักเรียนจะสนุกสนานกับการสร้างเกม Cat Pop กันนะครับอ่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ